สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นักดื่มคนรุ่นใหม่ในอเมริกาและยุโรป เกิดกระแสใส่น้ำแข็งในเบียร์ แล้วก็ถูกวิจารณ์กันยับเยิน มีคนบอกว่าทำลายวัฒนธรรมเบียร์ มีคนบอกว่าแปลกประหลาด ฮือฮากันใหญ่เลยทีเดียว ถ้าพอคนไทยได้ยินเราก็งงเพราะว่าเรากินเบียร์ใส่น้ำแข็งมาตั้งนานแล้วนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ากระแสนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมฝรั่งถึงตกตะลึง และทำไมคนไทยเรากินมาโดยตลอด ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ต้นเหตุของดราม่าครั้งนี้กันก่อนเลยครับ ตามข้อมูลจาก Fox News ที่เผยแพร่เมื่อกันยายน สองพันยี่สิบห้า พวกเขารายงานว่าเด็กรุ่น Gen Z ในสหรัฐอเมริกา เกิดเทรนด์ใหม่ที่กำลังสร้างกระแสใหญ่ในโลกออนไลน์ นั่นก็คือ ใส่น้ำแข็งในเบียร์ ปฏิกิริยาจากโลกตะวันตก เพราะเทรนด์นี้ระเบิด ปฏิกิริยาจากคนตะวันตกก็แบ่งเป็น สอง ฝ่ายชัดเจนเลยครับ ฝ่ายค้านแบบค้านหนักมาก มีคนคอมเมนต์พร้อมอีโมจิไม่ชอบ มีคนบอกว่ายกเว้นทุกอย่าง ยกเว้นน้ำแข็ง ทิโมธีมาติน ผู้ก่อตั้งเครือผับเวเทอร์สปูนในอังกฤษ พูดอย่างเสียดสีว่า ไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ในโลกสมัยใหม่อีกแล้วเหรอ น้ำแข็งในเบียร์เนี่ยนะ ฝ่ายเห็นด้วย มีคนบอกถ้าเขาชอบดื่มแบบนี้ เราก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสิน เชฟระดับมิชลินอย่างเดวิดแชง จากร้านโมโมฟุกุออกมาปกป้องว่า คนที่คัดค้านก็แค่หวือหวา เบียร์ใส่น้ำแข็งมันก็อร่อยได้นะ เขาบอกอีกว่า ดื่มมันเหมือนเครื่องดื่มธรรมดา อย่าทำมันเป็นวัตถุทางวัฒนธรรมไปเลย มุมมองจากบาร์และผู้เชี่ยวชาญ แคทเธอรีน เบเนเก้ ผู้จัดการทั่วไปของบาร์ Sun and Blues ในนิวยอร์ก บอกว่าเธอเห็นลูกค้า Gen Z สั่งเบียร์ใส่น้ำแข็งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อน เธออธิบายว่า น้ำแข็งจะทำให้รสชาติของเบียร์จืดลงและหายไปบ้าง โดยเฉพาะเบียร์ที่มีรสซับซ้อน แต่เบียร์ประเภทลาเกอร์หรือ wheat ale ทนได้ดีกว่า ทั้งทำที่เบียร์ก็เป็นน้ำอยู่แล้ว เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่น้ำแข็งก็เหมือนซ้ำซ้อน แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ เธอบอกอีกว่าเทรนด์นี้สะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ ที่ไม่ยึดติดกับประเพณี แต่เน้นเรื่องปรับให้เข้ากับตัวเอง
ในไทยเบียร์ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มในบาร์หรือผับ คนไทยดื่มเบียร์ในสถานที่กลางแจ้งเป็นหลัก ประกอบด้วย ในร้านอาหารริมทาง ร้านอาหารข้างถนนส่วนใหญ่มีพื้นที่นั่งกลางแจ้ง บางทีแค่โต๊ะพลาสติกริมฟุตบาทไม่มีแอร์ไม่มีพัดลม ในร้านส้มตำบรรยากาศแบบชิลๆนั่งบนเสื่อหรือเก้าอี้พลาสติก ในตลาดนัด ทั่วไปจะมีตลาดนัดกลางแจ้งในตอนเย็น อุณหภูมิอาจยังสูงถึง สามสิบ องศา ริมชายหาด นั่งบนทราย แดดร้อนจัดในตอนบ่าย หรือลมทะเลพัดในตอนเย็น ในสวนเบียร์หรือ beer garden พื้นที่กลางแจ้งขนาดใหญ่ มักมีดนตรีสด ซึ่งในสถานที่เหล่านี้เราจะมักพบว่า ไม่มีตู้เย็นพิเศษสำหรับเก็บแก้ว ร้านเล็กๆ มีตู้เย็นเพียงตู้เดียวสำหรับเก็บเบียร์ ไม่มีพื้นที่สำหรับเก็บความเย็นของแก้ว เพื่อคงอุณหภูมิ ไม่มีระบบควบคุมอุณหภูมิ เบียร์ที่เทออกมาจะอุ่นขึ้นทันที การเสิร์ฟเบียร์โดยทั่วไปจะทำการเสิร์ฟในเวลาเดียวกันหลายขวด เมื่อสั่งเบียร์ สามถึงสี่ ขวด ไม่สามารถดื่มให้ทันก่อนที่เบียร์จะอุ่น น้ำแข็งจึงเป็นทางออกที่ปฏิบัติได้จริง เพราะมีราคาถูกหาได้ง่าย มีทุกร้านค้า เปรียบเทียบกับฝั่งยุโรป เราจะพบว่า ผับและบาร์ส่วนใหญ่อยู่ในอาคาร มีระบบปรับอากาศ อุณหภูมิคงที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศา มีระบบเสิร์ฟเบียร์แบบ draft หรือ draft เบียร์ถูกเก็บในถังที่อุณหภูมิควบคุม และระบบท่อที่หล่อเย็นอยู่ตลอดเวลา แก้วเบียร์ถูกเก็บรักษาแบบเย็นไว้ในตู้พิเศษ ร้านเบียร์ที่ดีจะมี glass chiller เสิร์ฟทีละแก้วแบบ fresh เมื่อดื่มเสร็จก่อนเรียบร้อยแล้วจึงค่อยสั่งใหม่อีกรอบ นอกจากนี้ในไทยยังมีวัฒนธรรมการผสมเบียร์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ผสมกับโซดา หรือเบียร์สไปรท์หรือเบียร์เซเว่นอัพ เบียร์ลาว ผสมกับน้ำอัดลม รสชาติหวานซ่า เบียร์ผสมน้ำมะนาวเพิ่มรสเปรี้ยวสดชื่น การผสมเหล่านี้ล้วนต้องการน้ำแข็ง และสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมีความยืดหยุ่นและความคิดสร้างสรรค์ในการดื่ม ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์แบบตะวันตก การใส่น้ำแข็งในเบียร์ของคนไทยไม่ใช่ความผิดหรือความไม่รู้เรื่อง แต่เป็นเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับบริบทของสังคมและสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างจากยุโรปอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้มันสะท้อนถึงภูมิปัญญาในการรับมือกับอากาศร้อนของคนไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น วัฒนธรรมการสังสรรค์แบบไทยที่เน้นความสนุกและความเป็นกันเอง ความเป็นจริงของเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตที่ไม่ต้องการความหรูหราหรือพิธีรีตอง รวมทั้งอิสรภาพในการสร้างสรรค์และปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ให้เหมาะกับตนเอง
ถ้าเรามองในแง่มุมของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม จะสามารถแยกแยะได้ว่าทำไมเบียร์ใส่น้ำแข็ง ถึงเป็นเรื่องปกติในไทย มาดูกันว่าทำไมสิ่งที่ฝรั่งคิดว่าแปลก ถึงเป็นเรื่องปกติสำหรับคนไทย หนึ่ง ประวัติศาสตร์และภูมิอากาศ เนื่องจากประเทศไทยมีอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งในช่วงฤดูร้อนอาจสูงถึง สี่สิบ องศาในบางพื้นที่ ความชื้นสัมผัสสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวมากกว่าที่ตัวเลขบอก น่าสนใจที่ตามข้อมูลจาก The Nation ในสมัยโบราณแม้แต่ในราชสำนักสยาม พวกเขายังหาวิธีทำให้เครื่องดื่มเย็น โดยใช้ดินประสิว หรือว่าซอลเปเตอร์ ผสมกับเกลือและน้ำ เพื่อสร้างปฏิกิริยาดูดความร้อนทำให้เครื่องดื่มเย็นลง เพราะหาน้ำแข็งได้ยากมากในสมัยนั้น การมีน้ำแข็งถือเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยที่มีแต่เจ้านายชั้นสูงเท่านั้นที่จะหามาได้ พอสมัยใหม่มีน้ำแข็ง คนไทยก็ใส่เบียร์โดยไม่ลังเล เพราะมันทำให้เย็นสบายในสภาพอากาศแบบนี้ ในทางวิทยาศาสตร์ เบียร์ที่เทออกจากขวดหรือกระป๋องในอุณหภูมิห้องประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศา จะอุ่นขึ้นในไม่กี่นาที การใส่น้ำแข็งจึงไม่ใช่แค่ทำให้เย็น แต่เป็นการรักษาอุณหภูมิให้คงที่ตลอดการดื่ม ซึ่งอาจใช้เวลานานถึง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยเฉพาะในการนั่งสังสรรค์กลางแจ้ง นอกจากนี้ในอดีตก่อนที่จะมีระบบไฟฟ้าและตู้เย็นแพร่หลายในทุกครัวเรือน น้ำแข็งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญและความทันสมัย ร้านอาหารที่มีน้ำแข็งบริการถือว่าเป็นร้านที่มีมาตรฐาน การใส่น้ำแข็งลงในเครื่องดื่มจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการรับประทานอาหารไทย สอง. วัฒนธรรมการดื่มแบบไทย ตามข้อมูลจากตนเล Journeys บอกว่า โดยส่วนใหญ่คนไทยมักดื่มเบียร์เป็นกลุ่ม ไม่ใช่ดื่มคนเดียว คนไทยจะสั่งเบียร์ขวดใหญ่ หกร้อยสี่สิบถึงหกร้อยหกสิบ มิลลิลิตร มาแชร์กัน แบ่งเทใส่แก้วคนละคน บางครั้งสั่งมาหลายขวดวางไว้บนโต๊ะ พร้อมกับถังน้ำแข็งกลางโต๊ะ ให้ทุกคนตักเอาเองตามต้องการ เบียร์ในไทยเป็นส่วนหนึ่งของการสังสรรค์ ไม่ใช่เครื่องดื่มที่ต้องให้ความเคารพอะไรนักอย่างเคร่งครัด คนไทยมักจะดื่มเบียร์ควบคู่ไปกับการทานอาหาร โดยเฉพาะอาหารรสจัด เผ็ด เค็ม เปรี้ยว เช่นส้มตำ ลาบ ย่างเนื้อ ปลาเผา ซึ่งต้องการเครื่องดื่มเย็นๆ เพื่อช่วยลดความเผ็ดและล้างคอ น้ำแข็งช่วยให้เบียร์เย็นตลอดทั้งมื้อ แม้จะนั่งกินกันหลายชั่วโมง การดื่มแบบช้าๆ กินไปคุยกันไป ทำให้เบียร์ที่ไม่มีน้ำแข็งจะอุ่นจนดื่มไม่ได้ นอกจากนี้น้ำแข็งยังช่วยเจือจางแอลกอฮอล์เล็กน้อย ทำให้ดื่มง่ายขึ้น ไม่เมาเร็ว และสามารถสังสรรค์ได้นานขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยที่เน้นการใช้เวลาร่วมกันแบบผ่อนคลาย การดื่มเบียร์ของคนไทยจึงไม่ใช่การชิม tasting หรือการลิ้มรส savoring แต่เป็นการดื่มเพื่อความสดชื่น refreshment และดื่มเพื่อความสนุก socializing วัตถุประสงค์หลักคือการมีความสุขร่วมกัน ไม่ใช่การศึกษาหรือชื่นชมศิลปะของเบียร์ สาม. ประเภทเบียร์ไทย เบียร์ไทยส่วนใหญ่เป็นพวกลาเกอร์ที่มีรสชาติ เบา ไม่หวาน ไม่ขม มีส่วนผสมของข้าว ทำให้รสชาติไม่แรงมาก ออกแบบมาเพื่อดื่มเย็นๆ ในอากาศร้อน ระดับแอลกอฮอล์โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าปานกลาง เบียร์ยี่ห้อดังเช่น สิงห์ ช้าง ลีโอ ทั้งหมดเป็นลาเกอร์ที่ออกแบบมาเพื่อดื่มเย็นจัด ใส่น้ำแข็งจึงไม่ทำลายรสชาติมากนัก เพราะรสชาติมันไม่ซับซ้อนตั้งแต่แรก เบียร์เหล่านี้ไม่ได้มีความขมที่ลึกซึ้งหรือกลิ่นหอมที่ซับซ้อนแบบคราฟต์เบียร์หรือเอลของยุโรป ในทางตรงกันข้าม เบียร์ยุโรปหลายชนิด โดยเฉพาะ Belgian ale มีความซับซ้อนของรสชาติ มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศผลไม้ ไอ พี เอ มีความขมจากดอกฮอปที่ชัดเจน มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ Stout และ Porter มีรสชาติของกาแฟ ช็อกโกแลต คั่วไหม้ Wheat beer มีรสอ่อนนุ่ม มี creamy เบียร์เหล่านี้ถูกออกแบบมาให้ดื่มที่อุณหภูมิ เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ไม่ใช่เย็นจัด เพื่อให้รสชาติและกลิ่นหอมแสดงออกได้เต็มที่ การใส่น้ำแข็งจะทำให้รสชาติหายไป แต่เบียร์ไทยไม่มีปัญหานี้ นอกจากนี้เบียร์ไทยยังมีคาร์บอเนชันสูง มีฟองมาก ซึ่งเมื่อใส่น้ำแข็งจะช่วยให้ฟองคงอยู่นานขึ้น และสร้างความรู้สึกสดชื่นมากขึ้น ในขณะที่เบียร์บางชนิดของยุโรป เช่น Real Ale ของอังกฤษมีฟองน้อย ใส่น้ำแข็งจะเสียลักษณะทันที สี่. ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ประเทศในยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษ เยอรมัน เช็ก มีขวิดวัฒนธรรมเบียร์ที่เก่าแก่มาก พวกเขามองเบียร์เป็นมรดกทางวัฒนธรรม มีประวัติศาสตร์การผลิตเบียร์มานับพันปี มีกฎหมายคุ้มครองสูตรและวิธีการผลิต เช่น Reinheitsgebot เยอรมัน Beer Purity Law ที่ออกในปี หนึ่งห้าหนึ่งหก กำหนดให้เบียร์ต้องผลิตจากน้ำ ฮอป มอลต์ และยีสต์เท่านั้น พวกเขามีกฎเกณฑ์ในการดื่ม เช่น อุณหภูมิที่เหมาะสม แต่ละชนิดเบียร์มีอุณหภูมิเฉพาะ แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสโดยทั่วไป แก้วที่ใช้ แต่ละยี่ห้อ แต่ละสไตล์ใช้แก้วต่างกัน เพื่อให้รสชาติออกมาดีที่สุด วิธีเท ต้องเทให้มีฟองที่เหมาะสม ไม่มากไม่น้อย โดยเฉพาะเบียร์เยอรมัน การใส่น้ำแข็งถือเป็นการดูหมิ่นต่อช่างทำเบียร์ หรือว่า Brewmaster ที่ใช้ความพยายามหลายปีในการสร้างสรรค์รสชาติ ในบาร์ยุโรปบาร์เทนเดอร์จะปฏิเสธถ้าคุณขอน้ำแข็งใส่เบียร์ บางแห่งอาจจะให้มาแต่จะมีสีหน้าไม่พอใจ หรือถือว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่รู้จักวัฒนธรรม แต่ในไทย เบียร์เป็นเครื่องดื่มสมัยใหม่ที่เข้ามาไม่กี่ร้อยปี เบียร์ไทยเข้ามาในสยามครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประมาณปีคศ หนึ่งแปดแปดศูนย์ เป็นของนำเข้าจากต่างประเทศ เบียร์ไทยยี่ห้อแรก สิงห์ เริ่มผลิตในปี หนึ่งเก้าสามสาม เราไม่มีประเพณีหรือกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด คนไทยไม่ได้เติบโตมากับเบียร์แบบที่ชาวยุโรปเติบโตมา เบียร์ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเรา เราดื่มเพื่อความสนุกและสดชื่น ไม่ใช่เพื่อเคารพศิลปะแต่ประการใด สำหรับคนไทย เบียร์คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการสังสรรค์ ไม่ต่างจากเหล้าแช่หรือกระแชในยุคก่อน นอกจากนี้ยังมีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเป็นอาณานิคม หรือว่า colonialism การที่ชาวยุโรปบอกว่าการดื่มเบียร์ของคนไทยผิด สะท้อนถึงทัศนคติแบบ Eurocentric ที่คิดว่าวิธีของตนเองเท่านั้นถึงจะเป็นวิธีเดียวที่ถูกต้อง แต่แท้จริงแล้ววัฒนธรรมแต่ละแห่งมีสิทธิ์ปรับใช้สิ่งต่างๆ ให้เข้ากับบริบทของตนเอง ให้เข้ากับสังคมแต่ละสังคมที่แตกต่างกันออกไป
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามาดูและติดตามเรื่องราวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ